สวัสดีครับผู้เล่นไรเดอร์ทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็อัปเดตใหม่นะครับกับคาเมนไรเดอร์ตัวใหม่นะครับนั่นคือคิบะนะครับผมก็วันนี้จะเปิดคลิปเนิบๆนิดนึงเนาะเพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็นอกจากคิบะแล้วนะครับที่เข้ามานะครับในวันนี้นะครับก็ทาง OP ก็ได้อัปเกรดเกียร์ใหม่นะครับซึ่งมันเป็นเกียร์เฉพาะทางของตัวคิบะนั่นแหละนะครับซึ่งเกียร์นะครับมันจะมีอยู่ 2 ชิ้นนะครับมาอยู่ที่ craft ตรงนี้เลยนะครับมาที่ Enterprise นะครับโดยที่เกียร์ส่วนตัวนะครับมันจะมี 2 อันนั่นคือ Fangire Blessing แล้วก็ Father's Violin คือไวโอลินของพ่อนะครับผม ทีนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวของเกียร์นะครับว่าของที่หาของที่ใช้ทำเกียร์นะครับมันหาจากไหนบ้างนะครับ ทีนี้โดยสังเขปนะครับของทั้งหมดเนี่ยมันจะมีคิบะ body คิบะ wing นะครับ ให้จำ2อันนี้ไว้นะครับ ต่อมาเป็น Malicious Wine นะครับ Malicious Wine เนี่ยเป็นของที่มันอยู่ในเกมมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าในปัจจุบันมันจะหาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็น Father Violin นะครับก็เป็น Quality Wood นะครับซึ่ง Quality Wood เนี่ยเราสามารถ craft ได้นะครับโดยการใช้ normal wood นะครับ2อันทีนี้ผมจะบอกนะว่าแต่ละอันนะครับหาจากไหนนะครับอย่างแรกเลยคือ Hunt Token เนี่ยนะครับ Hunt Token เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะใช้เป็น Perfect Soul ครับ1อันนะครับแล้วก็บวกเงินเพิ่มเล็กน้อยนะครับแลกไอ้สามารถ craft ได้ที่ NPC นี้ ส่วนวิธีการเต็มนะครับสามารถหาได้ดูจากคลิปที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้นะครับในช่องได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Hunt Token หรือว่าจะเป็นตัวของ Perfect Soul นะครับต่อมาครับวิธีการทำเกียร์โดยสังเขปวิธีการหาของนะครับผมจะอธิบายสั้นๆนะครับว่าวิธีการหายังไงเนาะอาจจะไม่ได้ลง detail เยอะครับอย่างแรกเลยก็คือเราสามารถทำ quest นะครับผมมันจะมี repeatable quest ตรงนี้นะครับที่มันชื่อว่า double or solo นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่มันจะมีนะครับผม quest เนี่ยมันจะให้เรานะครับทำการนะครับผมตีบอสนะครับที่มีชื่อว่า Bishop กับ Rook นะครับผม 2 ตัวนี้นะครับซึ่งของรางวัลมันจะได้เป็น Quality นะครับผมมันจะได้เป็น normal นะครับผม normal มันชื่อว่าอะไรนะ normal wood นะครับตรงนี้นะครับนี่คือวิธีการหา normal นะครับผม normal wood นะครับในการ craft เป็น quality wood นะครับในการทำเกียร์อย่างไวโอลินนะครับตัวนี้โดยรวมครับวิธีการ drop malicious wine อีกวิธีการหนึ่งก็คือของส่วนใหญ่ครับที่มัน drop เนี่ยมันจะ drop จากบอสที่เราสามารถอัญเชิญได้จากตรงนี้ครับเมื่อเรากดอัญเชิญเนี่ยมันจะมีบอส2ตัวเกิดตรงนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกัน ส่วนวิธีการหาของทำไวโอลินเพิ่มนะครับแล้วก็คีบะ body คีบะ wing นะครับเราสามารถ trade เอาคีบะนะครับผมคีบะ wing คีบะ body ที่ซึ่งเป็นของที่ใช้ในการทำตัวคีบะนะครับแล้วเกียร์คีบะได้จากตรงนี้เราสามารถกด trade ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมจะไม่กดเนาะนะครับส่วนของนะครับไวโอลินอีกชิ้นหนึ่งก็คือเราสามารถหาได้จาก quest ตรงนี้เลยนะครับซึ่ง quest ตรงนี้นะครับเราจะได้เป็นnormal wood นะครับ8อัน แล้วก็จะได้เป็น violin string นะครับผมอันนี้อีก 1 อันจาก quest นะครับผมดังนั้นเนี่ย โดยรวมเลยก็คือของทั้งหมดนะครับเราสามารถหาได้นะครับผมจาก map คิบะ map เดียวเลยก็คือ quest ตรงนั้นแล้วก็ quest ตรงนี้นะครับผม2 quest เนี่ยทำให้เราได้รับของไปสร้างเกียร์นะครับผมของเอามาทำตัวคิบะนะครับซึ่งผมจะไม่ลง detail นะครับว่าของทำโดยรวมแล้วต้องตีอะไรยังไงนะครับผมจะพูดโดยสังเขปแค่นี้เนาะเพราะว่าผมมารีวิวเฉยไม่ได้มาสอนวิธีการ ทำอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ เราจะมาพูดถึงคอนเทนต์ที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับก็คือตัวของคิบะนะครับเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เกียร์ของมันคุ้มค่าที่จะทำไหมนะครับซึ่งในวันนี้ผมก็ทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ โดยรวมนะครับผมเนาะวันนี้ครับผมขออนุญาตมาตรงที่ตรงนี้นะครับโดยภาพรวมครับคิบะเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวละครสายแท้งนะครับผมที่ stat ค่อนข้างที่จะ balance นะครับเป็น stat ตัวแท้งซึ่งโดยรวมครับเนี่ยตัวละครอย่างคิบะนะครับข้อดีของมันเลยก็คือ ความสามารถพิเศษครับ ถ้า M1 แล้วถ้า M2 ครับถ้าต่อยธรรมดาเนี่ย normal attack ครับมันจะดูดเลือดครับผมมันจะดูดเลือดแต่ว่ามันจะไม่รี stamina ให้เรานะครับอันนี้คือเลือดเราเต็มครับมันเลยไม่ดูดให้เรานะครับแล้วก็เราตีกับ dummy มันก็เลยจะไม่ดูดแต่ถ้าเราไปตีกับบอสนะครับหรือว่าเราตีกับ monster ธรรมดาเนี่ยท่า M1 M2 ครับจะเป็นท่าที่เราสามารถดูดเลือดได้นะครับแล้วก็ดูดได้ดีด้วยนะครับดูดได้แรงมากดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็สามารถ sustain หรือว่าสามารถดูดเลือดทำให้เราสามารถยืน fight ได้ค่อนข้างที่จะนานครับ นะฮะโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับต่อมาครับมาดูกันที่ท่า E นะครับ Fang Breaker นะครับท่า Fang Breaker เนี่ยจะเป็นการเตะใช่ไหมเตะไปนะครับโดยการที่มันจะทำขึ้นเป็น damage ไปนะครับประมาณนี้ นะครับสังเกตดูไหมครับว่าตัวนี้นะครับผม มันใช้ mana ระดับหนึ่งเนาะแต่ว่า มันจะ ต่อยธรรมดาจะรี mana ไม่ได้กดพักก็ เพิ่ม mana ไม่ได้นะครับหรือ stamina ไม่ได้ซึ่งแน่นอนครับ combo ต่อมาเนี่ยมันจะเป็นท่า R หรือว่าท่า Echo Pulse นะครับ Echo Pulse เนี่ยมันจะเป็นท่าที่เราใช้ในการรี mana ครับโดยการที่สังเกตได้ว่าท่า R ครับมันจะไม่ใช้ mana เลยสักหน่อยเพราะว่าเราจะจ่ายเลือดเป็น cost ในการไล่ท่านะครับผมแล้วก็เมื่อเราใช้ท่า R ครับเราจะเสียเลือดในการจ่ายในการทำ damage แล้วก็หลังจากนั้นครับเราจะได้ stamina มาแทนตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับ มันจะหมุนตัวปัดนะครับแล้วก็ลดเลือดไปแล้วก็เพิ่ม stamina ครับทีนี้ ปั๊บนะครับผมก็จะเตะไปนะครับ stamina ผมลดผมก็ปัดครับ เลือดลดแล้วก็เพิ่ม stamina ประมาณนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมครับคิบะเนี่ยเราสามารถต่อยธรรมดาเพื่อเอาเลือดคืนได้แต่ว่านี่เราต่อยเป็น dummy เนาะมันก็เลยไม่ดูดเลือดให้นะครับ ประมาณนี้ นะครับถ้าต่อมาครับ Blood Chain Grab นะครับ ก็เข้าไปกัดครับ ไม่มีอะไรมากเลยเข้าไปกัดนะครับแล้วก็อาจจะดูดเลือดนะครับผมแต่ว่าโดยรวมท่านี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษต่อมาครับเป็น ulti เนาะ Wake Up ครับ กระโดดเตะ นะครับผมโดยรวมซึ่งจุดหนึ่งที่ผมชอบของท่านี้เลยก็คือมัน hitbox มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะสำหรับผมนะครับผมอ่ะทีนี้ครับเรามาดูกันที่ตัวเกียร์นะครับมาดูกันที่ส่วนตัวก่อนนะครับ ซึ่งก็คือไวโอลินนั่นเองนะครับ โอเค นี่ฮะ Father Violin ครับ เป็นไอเทมระดับ Legendary นะครับ อยู่ที่ level I level 3 นะครับ ใส่ไปครับ ทีนี้ครับผมตีบวกมาเป็นที่ level 5 เพราะว่ามันมี passive เพิ่มเสริมเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ทีมาดูนะครับ เขาบอกว่า มันจะบวกเลือดนะครับ 1,350 หน่วย แล้วก็บวก all stat ให้กับตัวนี้นะครับ 10%นะครับผม เมื่อใช้นะครับผมตัวละครเมื่อใช้นะครับผมกับไรเดอร์ที่มีชื่อว่าคิบะนะครับแหนมีเขียนไว้นะครับว่าคิบะไรเดอร์นะครับผมน่าอาจจะหมายถึงหลายตัวนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นหลายร่าง อันนี้ไม่รู้นะครับ ถ้าเราใช้ท่า Echo Pulse นะครับผมEcho Pulse นะครับ แล้วก็ Wake Up เนี่ย damage จะบวกมากขึ้น 15%นะครับอ่ะนะครับผมก็คือ damage ท่า V กับ damage ท่า R เนี่ย damage จะแรงขึ้น 15%โดยรวมนะจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่า E ครับ เมื่อเรากดคลิกขวา E จะมีท่าใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมเนาะตรงนี้นะครับอ่ะนะครับเขาจะบอกอยู่เป็นบรรทัดสีฟ้านะครับ อยู่ด้านล่างเลยก็คือท่า E เนี่ยจะมีท่าพิเศษเพิ่มเข้ามานะฮะ โอเค แล้วก็ด้านขวามือครับแบบนะครับเขาบอกว่าถ้าเราตีบวกถึงเลเวล5เนี่ยท่า Ultimate ครับจะทำ dot damage เพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็คือโดยรวมครับ ท่านะครับผมมันจะ ท่า R เนี่ยท่า R กับท่า V damage จะแรงขึ้นโดยเฉพาะท่า V ครับท่า V เนี่ยมันจะมี dot damage dot เพิ่มมากขึ้นส่วนท่า E นะครับจะมีท่าใหม่เพิ่มเข้ามานะครับอ่ะเป็นยังไงนะครับไปลองดูกันอ่ะนะครับผมเอาดูดมานิดนึงนะครับ โอเคนะครับซึ่งโดยรวมครับท่า E ตอนแรกมันจะเป็นท่าปล่อยขึ้นใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นท่า เหมือนเป็นไอเลือดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับผมก็ท่านี้ damage ค่อนข้างที่จะดีนะครับ 5,000 นะครับผมอ่ะผมขออนุญาตดูดเลือดนิดนึงส่วนท่านี้นะครับ ปึ๊บ ก็ประมาณ 9,900 นะครับผมหรือว่าตีไป 11,000นะครับก็ประมาณนี้ เวลาผมเล่นผมก็จะกดอย่างนี้นะครับE นะครับ ตีตีตีกด R นะครับโดยรวมจะประมาณนี้ combo เล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับส่วนถ้า Wake Up นะครับผมอ่ะ damage เพิ่มเข้ามานะครับก็ระดับ 1 ต่อยครับปุ๊บอ่ะ นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ damage ส่วนใหญ่แล้วก็คือมันจะเพิ่ม all stat ให้กับตัวของคิบะแล้วก็มันจะบวก damage ท่า Echo Pulse กับท่า Ulti อีก 15%นะครับนั่นหมายความว่าโดยรวมท่า R กับท่า V damage จะเพิ่มเข้ามาประมาณ 25% นะครับเพราะมันจะบวก all stat 10%แล้วก็บวก pure จาก damage อีกเป็นอีก 15% เป็น25นะครับส่วน dot นะครับผมก็จะมีจากท่า V ด้วยนะฮะแล้วก็ท่า E จะเปลี่ยนขึ้น ต่อมาครับนะฮะจะเป็นเกียร์ส่วนหัวนะครับ ซึ่งเราจะชื่อว่ามันจะชื่อว่าแฟนไกอาร์ Blessing นะครับผมเป็นไอเทม Legendary Level I Level 3 นะครับ ซึ่ง stat คล้ายๆกับอันเมื่อกี้ครับก็คือบวกเลือดประมาณ 1,350 นะครับผมน้องบวกเลือดเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มาบอกว่ามีโอกาส 50%ครับที่ถ้า R เนี่ยมันจะไม่ใช้เลือดจ่ายเป็น cost นะครับผมโอกาส 50%นะครับทีนี้มาลองดูแล้วกันนะครับว่าโอกาส 50%มันติดง่ายไหม อ่ะอันนี้ติดนะครับอ่ะอันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ติดนะครับผมก็อาจจะดวงซวยนะครับอ่ะอันนี้นะครับผม 50%นะครับไม่ใช้ mana อ่ะไม่ใช้เลือดในการจ่าย cost นะครับผมเนาะมีโอกาส 50%ที่ไม่จ่าย cost นะครับผมจากนั้นครับก็จะบวก damage นะครับผมให้กับท่า Echo Pulse อีก 20%ส่วน Wake Up Call ก็จะบวกเพิ่มอีก 15%นะครับผมแล้วก็เอาบวก All Stat ไปด้วย ดูรวมครับเกียร์ส่วนหัวส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้ ท่า Echo Pulse แรงเพิ่มเข้ามาอีก 25%นะครับ เพราะว่าจะมี 20%หลักแล้วก็ All Stat อีก 5%รวมกันเป็นประมาณ 25 ส่วนท่า ulti ก็จะแรงเพิ่มอีก 20%จาก 15%หลัก แล้วก็ All Stat อีก 5%นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยถ้า R กับถ้า V เนี่ย damage มันจะบวกเพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับอ่ะทีนี้มาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้า R ฮะ damage ประมาณ 28,000นะครับ ถือว่าไม่แย่นะ 28,000ครับ นะครับ28,000ส่วนถ้า V ครับ Wake Up ครับ 90,000นะครับ 90,000 ทีผมขอลองอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่า ผมเล็ง skill ไม่ค่อยโดนนะครับ ขอลองอีกทีหนึ่งนะครับ เฮึบอ่ะไกลๆ ฮึบ อ่ะประมาณ 148,000 นะครับ ซึ่งผมมองว่า โอเคนะ ไม่แย่นะ ไม่แย่นะนะครับ อย่างแรกเลยคือ cooldown มันค่อนข้างที่จะไวนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งเลยก็คือ hitbox มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ อ่ะนี่นะครับ บางทีก็มี dot ตีไปขอดูดเลือดนิดนึงนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ ก็โดยรวมมันจะประมาณนี้นะครับ ถามว่าถ้าถามผมว่ามันดีหรือมันไม่ดียังไงนะครับผม โดย combo ที่ผมมักจะเล่นนะครับ ผมมักจะใส่เป็นของอ่ะใส่ Dex นะครับ แล้วก็ใส่เป็นSigil of Perfection นะครับ เพื่อเอามาเพิ่ม damage นะครับ ส่วนฉายาเนี่ยอาจจะเป็นฉายา Space Voyage นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ ซึ่ง combo ที่ผมมักจะเล่นนะครับ ผมจะใส่เป็น Echo ผมจะใช้เป็น Echo Pulse กับท่า E นะครับ เป็นคลิกขวา E นะครับ ก็จะ loop combo อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้า Wake Up เนี่ยผมอาจจะใช้บ้างบางครั้งนะครับผมแค่บางครั้งนะ เช่นอย่างนี้ครับ อ่ะแล้วก็โดยรวมนะครับ damage อ่ะทีนี้ผมลืมเลย damage นะครับ โดยรวมนะครับว่าถ้าแต่ละท่า damage จะเป็นยังไง อ่ะรอให้มันหายไปก่อน ถ้า R ครับ damage 40,000นะครับ ถ้า R ท่าเดียว damage 40,000นะครับ แล้วก็ถ้า E ครับ Damage อยู่ที่ 12,000นะครับ12,000 15,000ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้มันมี passive มาด้วยก็โดยรวมครับ combo ที่ผมจะเล่นเนี่ยผมจะเล่นประมาณนี้ ผมจะกด R นะครับผมคลิกขวา R คลิกขวา E แล้วก็ต่อยต่อยต่อยนะครับแล้วก็ R นะครับแล้วก็ E นะฮะประมาณนี้เวลาผมเล่นนะครับก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับส่วนถ้า wake up call หน่อยครับนะฮะ มันก็จะ ใช้ได้นะสำหรับผมผมถือว่าใช้ได้นะครับผมประมาณนี้คือ damage ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ damage ไม่ได้น่าเกลียดเลย แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนสำหรับผมนะครับสรุปโดยรวมครับผมมองว่าคิบะเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ พูดว่ายังไงดีครับผมลองเข้าจาก Boss Rush เนาะคือจากการที่ผมลองเล่นกับตัวของคิบะนะครับผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่จริงๆผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเก่งเวอร์ขนาดนั้นเนาะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันครับคาเมนไรเดอร์ร่างแรกเนี่ยที่มันมาเป็นร่าง base form เนี่ยโอเคมันมีเหตุผลของมันที่มันจะไม่ได้เก่งมากเพราะมันเป็นร่างแรกใช่ไหมแล้วก็ในอนาคตมันจะมีร่างเสริมครับแต่ว่าตัวละครคิบะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ ผมมองว่ามันเก่งมากกว่าที่ผมคาดหวังไว้นะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะดีครับก็คือ damage มันไม่ได้ damage เนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าอะไรดี damage ไม่ได้น้อยมากแล้วก็ไม่ได้เวอร์มากจนเกินไปครับมันอาจจะไม่ได้เวอร์ damage ไม่ได้เวอร์ถึงขั้นที่แบบว่า ulti ทีละ 300,000 เหมือนฮิบิกิครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยคือมันสามารถใช้ในการเล่นฟาร์ม content ต่างๆได้ดีครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งเวอร์เหมือนตัว meta อย่างพวก Magic Bullet เลยประมาณนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้กากเท่าเหมือนกับ G3 หรืออะไรประมาณนี้นะครับผมให้ตัวละครเนี่ยมันเก่งคล้ายๆกับ อากิโตะทรินิตี้นะครับผมอะไรประมาณนี้ที่แบบว่า damage พอใช้ได้นะครับพอเล่นสนุกเลยนะครับแล้วก็เล่นง่ายนะครับส่วนเกียร์นะครับผมที่เหมาะสมกับตัวมันเนี่ยผมมองว่าก็เป็นเกียร์ของส่วนของมันด้วยผมไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนเอาไปตีบวก10มากขนาดนั้นถ้าเราไม่ได้ชอบมากเนาะเพราะว่าตัวละครอย่าง ตัวของอย่างพวกเนี้ยนะผมรู้สึกว่า damage มันไม่ได้เก่งเวอร์จนเรารู้สึกว่ามันคุ้มทำมากขนาดนั้นครับคือ damage มันดีครับไม่ได้แย่เลยแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้คุ้มทำมากขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้แบบว่าคุ้มค่ากับ damage ที่จะแบบมากขนาดนั้นผมลืมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับก็คือ Fangguard Blessing เนี่ยมันจะมี passive เพิ่มเข้ามาเลยก็คือทุกครั้งที่เราตีธรรมดานะครับผมมันจะมี passive เป็นครั้งคราวเนี่ยมาช่วยตีด้วยนะครับผมทีนี้เรามาดูกันว่า เวลาเอามาเล่น content นะครับมันจะเล่นเป็นยังไงปกติผมก็จะกดอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมตีบวก5นะครับผมก็จะกดคลิกขวา E คลิกขวา R ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่ค่อยกดท่า wake up เท่าไหร่นะครับบางทีก็กดได้นะกดได้นะครับอย่างนี้ปึ๊บ ซึ่งถ้ามันก็ hitbox ค่อนข้างที่จะกว้างนะสำหรับท่า ulti นะครับส่วนตัวผมมองอย่างนี้ นะครับแล้วก็ตัวละครมันเนี่ยเป็นตัวละครที่เลือดค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ 6,500 เนี่ยนะครับผมใส่เกียร์มันนะครับ ผมก็โอเคนี่ฮะทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันพอสู้ได้นะครับอันนี้เป็น BR ธรรมดาเลยนะครับ คือ damage มันอาจจะไม่ได้แบบว่า burst damage จนแบบเวอร์เวอร์มากนะครับขนาดนั้น แต่ผมมองว่ามันโอเค นะครับส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นนี่ฮะ ER ER บางคนอาจจะเล่น RC ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบเล่นเป็น R ER มากกว่านะครับ combo ER ER อย่างเงี้ยเรื่อยๆครับอาจจะมีเป็น Wake Up บางครั้งอย่างนี้นะครับ พึบกระโดดเตะนะครับ มีบ้างเพราะว่า Hitbox มันค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่อึดครับ เพราะว่าตีธรรมดาสามารถดูดเลือดได้ แล้วก็รี mana ได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เล่นก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ส่วนตัวผมนะครับ นะฮะ นี่ กด R นะครับ ดูด mana ตีธรรมดานะครับ สังเกตว่าตีธรรมดามาดูดเลือดได้เนาะอย่างนี้นะครับ ฮึบ ฮึบนี่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะครับ ก็สังเกตดูว่าถ้า wake up เนี่ย hitbox มันค่อนข้างที่จะใหญ่เห็นปะ ผมเลยมาแต่ว่า hitbox มันยังโดนมอนอยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันปึ๊บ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 นะครับ สังเกตว่าตัวมันสามารถผ่าน content ได้สบายมากเลยนะครับ แต่ว่าเรื่อง damage อาจจะไม่ได้จัดมากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะครับ ผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีนะครับ สำหรับไรเดอร์แบบว่าร่าง base นะ นะครับเห็นปะถ้ามันยังมีโดนอยู่นะครับ ผมไม่จำเป็นต้องบล็อกหรือต้องหลบอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะ sustain ค่อนข้างที่จะหนา ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ นี่ผมไม่หลบวง debuff ด้วยนะครับ นะครับ นี่ฮะเลือดลดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราตีธรรมดาเพิ่มได้นะครับ ชิลนะครับ ก็ลงประมาณ 3 นาที เพราะว่าผมติดพูดไปเลยตอนต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ผมบวก5เองนะครับ ก็ ผมมองว่าตัวมันค่อนข้างที่จะดี damage ค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ damage อาจจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้เวอร์อาจจะไม่ได้เวอร์แบบแรงเวอร์ไปเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอะนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าความคุ้มค่าในการทำผมให้อยู่ที่ประมาณ 6 6.5 เต็ม 10 ถึงประมาณ 7 นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ ถ้าถามว่าเกียร์คุ้มทำไหมผมว่าคุ้ม เพราะว่าสำหรับคนที่อยู่เล่นอยู่ระดับประมาณแบบว่า กลางเกมอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้ end game มาก หรือว่าไม่ได้มีของพวก Magic Bullet ถ้าไม่ได้มีพวก Magic Bullet ผมว่าคิบะจะเป็นตัวละครที่น่าทำมากๆนะ เพราะว่า ตัวมันเก่งผมว่าส่วนตัวเนี่ยตัวมันเก่งมากเลย ตัวมันเก่งที่แบบว่าถ้า E ถ้า R นะครับ loop เรื่อยๆ ไม่ตายสักที เพราะว่าตัวมันมีดูดเลือดใช่ไหมครับ damage ก็ค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้เลย คือถ้าสมมติว่าเขาปรับ damage ให้มันแรงมากขึ้นกว่านี้ผมว่าตัวแม่ง meta มากๆ แต่ว่าปัจจุบันผมว่ามันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเกียร์ครับผมมองว่าตัวละครอย่างคิบะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เกียร์ทำได้ค่อนข้างที่จะตรงตรงจุดของมันนะ คือ มันบวก damage ให้กับท่าที่มันใช้บ่อยๆได้เยอะ แล้วก็มี passive ที่จะเร่ง damage มีนู่นมีนี่เสริมให้ ซึ่งผมมองว่าเป็นการออกแบบเกียร์ที่ค่อนข้างที่จะดีครับ ผมชอบจุดนี้มากเลย คือบวก damage บวก คือ all stat อาจจะบวกบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คือไปบวก damage ในจุดใน skill ที่มันได้ใช้ตลอดนะครับ มันทำให้ combo การวน skill ของมันค่อนข้างที่จะเสถียร damage ออกมาค่อนข้างที่จะดีครับผมโดยรวมเนาะคือโอเค มันอาจจะไม่ได้เก่งมากกับ 10 เต็ม 10 ไม่ได้เก่งเท่ากับ Magic Bullet แต่ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ถ้าเรา craft เกียร์มาใช้ค่อนข้างที่จะคุ้ม เอาตัวมาใช้ค่อนข้างที่จะคุ้มไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ผมมองว่าคิบะเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสะสม แล้วก็เกียร์ค่อนข้างที่จะน่าเก็บ คือเกียร์อาจจะไม่ได้คุ้มในการแบบตีบวก10 ไปเลย เพราะว่าผมมองว่า damage อาจจะไม่ได้ห่างกันมากอยู่แล้ว แล้วก็ damage มันไม่ได้เวอร์ถึงขั้นที่แบบว่าเราจะเอามาแบบว่า one shot บอสทีเดียวตายอะไรอย่างนี้ผมมองว่าไม่ขนาดนั้นนะครับ แถมว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากด้วย ส่วนเกียร์ส่วนล่างนะครับผมไวโอลินเนี่ยก็เหมือนกับเกียร์บนครับ ออกแบบ skill มาค่อนข้างที่จะเหมาะสมก็คือ มันจะบวก damage ท่าที่ใช้บ่อยๆก็คือท่า R นะครับผมแล้วก็ทำให้ท่า E มีศักยภาพได้แรงมากขึ้น ถ้าสมมติว่ามันเปลี่ยนจาก Wake Up บวก damage 15%เป็นท่า E บวก 15%ผมมองว่าแม่งแบบโคตร perfect เลยนะครับผมเลยมองว่า เกียร์ของคิบะเนี่ยเป็นเกียร์ที่ถ้าคุณทำตัวคิบะมาคุณควรฟาร์มหาเกียร์มันเว้ยผมมองว่าเกียร์มันเนี่ย ถึงแม้ว่าเกียร์มันจะไม่ใช่เกียร์สามัญนะครับ แต่ว่าเกียร์มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับการที่จะทำครับ ไม่ได้เหมือนกับตัวอื่นที่แบบบางทีแบบว่า เกียร์มันดีนะ แต่ว่ามีเกียร์สามัญที่ดีกว่าเนาะตัวอย่างเช่นไลอาเซอร์ไวใช่ไหมครับ ทุกคนจะสังเกตว่าเข็มขัดไลอาเซอร์ไวเนี่ยมันบวก stat ดีก็คือบวก 25 บวก damage ไปเลย 35%อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวอย่าง เกียร์ของคิบะผมมองว่ามันบวกค่อนข้างที่จะดี คือมันบวก damage ไปเลย มันบวก damage พอๆกับเข็มขัดไลอาครับ ถ้าเราว่าจริงๆ damage มันบวกพอๆกันก็คือ 25%บวก damage โดยรวมเหยียบบวก 25%ดีไม่ดีครับ ของอันเนี้ยมาบวก 25%หรือบวก 15%มันบวกแค่เฉพาะบาง skill แต่ว่าของไลอาเนี่ยมันบวก 30 35%มันบวกทุกอันใช่ไหมครับ แต่ว่า มัน แต่ว่า เกียร์ของคิบะเนี่ยมันจะไปเพิ่มผลประโยชน์ทางด้านอื่นมากกว่า เช่น ถ้าคุณใช้บวก5ท่านั้นท่านี้นะครับผมจะมี passive เพิ่มมากขึ้น เช่น เนี่ยเห็นไหม normal attack ก็จะเรียกมอนมาช่วยตีนะครับผมอะไรประมาณนี้ มีโอกาส 50% ไม่ดูดเลือดอะไรประมาณนี้มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจผมเลยมองว่าเกียร์เนี่ย ความคุ้มค่าในการทำเกียร์ผมให้ 10 เต็ม 10 เพราะว่าถ้าคุณเล่นคิบะยังไงผมแนะนำว่าต่อให้คุณมีเกียร์ไลอาเซอร์ไวแต่ผมแนะนำให้คุณทำเกียร์ของเซตนี้ดีกว่าเนาะผมแนะนำให้เราทำเกียร์นี้ดีกว่าครับแต่ว่า ถามว่าคุณเล่นกับไลอาเซอร์ไวได้ไหมผมแนะนำว่ามันเล่นได้ครับ damage มันแรงแน่นอนแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าคุณเล่นคิบะเนี่ยไปเล่นกับเกียร์ของมันเองดีกว่าเพราะว่าผลประโยชน์ที่มันเพิ่มได้มาเนี่ยมันคุ้มค่ามากกว่าเกียร์ของไลอาครับเกียร์ไลอาเนี่ยมันได้ damage ก็จริงแต่ว่าเกียร์ของคิบะมันจะเพิ่มปลดล็อกท่าบวก passive นู่นนี่นั่นมันเลยคุ้มค่ามากกว่าครับส่วนพวก ฉายาอันนี้แล้วแต่นะครับผมเรื่องของโทเทมไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะครับผมอยู่ที่ว่าเรามีอะไรนะครับผมก็มี Condense Candy ก็ใส่ Condense Candy ก็ได้นะครับผมใส่อะไรก็ได้นะครับที่เหมาะสมกับตัวละครเนาะ Magic Bullet ใช้ไม่ได้นะครับเพราะตัวเป็นตัวแท้งนะครับก็จุดนี้นะครับผมรู้สึกยังไงก็ พูดคุยกันได้นะครับผ่านทางช่องของคอมเมนต์นะครับผมก็รู้สึกยังไงนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยคลิปนี้นะครับผมคิบะเนี่ยตัวนี้ผมให้ไปเลย7เต็ม10นะครับผมตัวละครผมให้7เต็ม10นะครับผมเนาะก็คือ damage อาจจะดู ตัวมันเฉยๆนะเอาแค่ตัวมันเฉยๆ damage อาจจะแบบว่าไม่ได้หวือหวามากเพราะว่าเป็นตัว base นะครับแต่ว่าเกียร์เนี่ยความคุ้มค่าผมให้ไปเลย10เต็ม10นะครับเพราะว่าออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเกียร์มาทำหน้าที่ออกมาได้เต็มที่นะครับแต่ว่าตัวมันก็ damage จะประมาณนี้เพราะว่าเป็นร่างธรรมดานะครับก็ damage อาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าเกียร์ทำออกมาได้ดีครับผมเลยมองว่าตัวละครนี้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากๆนะครับสำหรับคนที่ เบื่อ Magic Bullet มาลองเล่นตัวละครอย่างคิบะได้ครับยังไงก็วันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับก็อาจจะเป็นบิวหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าตัวละครสิ้นเดือนออกมาจะเป็นตัวอะไรนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับนะฮะผมก็เจอกันครับสวัสดีครับ